วิธีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันของ J756D นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็คือเดี๋ยวเราโหลดแอป mivue pro นะครับ ทั้ง iOS ทั้ง Android จะใช้แอปตัวนี้นะครับ สามารถโหลดไว้ได้เลย พอโหลดเสร็จนะครับ มาที่ตัวกล้อง มาที่ตัวกล้องนะครับ เห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ไหมครับ ตอนนี้ไฟเขายังไม่ขึ้น เราต้องกด ให้ตัวกล้องปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาก่อนนะครับ กดค้างไว้แบบนี้ เป็นสีฟ้าแล้วก็คือสัญญาณ Wi-Fi ของกล้องได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ คลิก ที่หน้าแอปได้เลยครับ ดาวน์โหลดแอปเสร็จก็กดยอมรับ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไปเลือก Wi-Fi จะชื่อ MiVue เห็นไหมครับ MiVue แล้วก็แตะเข้าไปที่เลยที่ MiVue Password ก็คือ 1234567890 นะครับ เขาจะถามหา Password ครั้งแรก โอเค พอเชื่อมต่อเสร็จก็ย้อนกลับเข้าหน้าแอปครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มุมมองสดก็คือดูมุมกล้องตอนนี้นะครับ มุมกล้องหน้ารถเรา รอเขาโหลดภาพ อันนี้ครับจะเป็นมุมมองสดนะครับ เป็นมุมกล้องตอนนี้เลย เราสลับไปดูกล้องหลังนะครับ จะใช้ปุ่มตรงกลางเพื่อการสลับ ดูมุมกล้อง มุมกล้องด้านหน้ารถจะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ไฟล์บันทึกย้อนหลังจะอยู่ในการ์ด SD นะครับ เขาก็จะบอก เป็นคลิปละ1 นาที นะครับ เราก็เลือกดูช่วงเวลาได้เลยนะครับ อันนี้กล่องตัวนี้ก็คือ เป็นไฟล์ที่สามารถดาวน์โหลดจะมาอยู่ในกล่องนี้ จะแยกเป็นโหมดกิจกรรม โหมด บันทึกปกตินะครับ เขาจะแยกไว้ให้ เดี๋ยวลองตั้งดู อันนี้คือการเรียกดูไฟล์ย้อนหลังนะครับ ถ้ารถเราอยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะรับสัญญาณ GPS ได้นะครับ อันนี้เราอยู่ใต้ตึก ถ้าด้านนอกปุ๊บมีสัญญาณ GPS ตรงนี้จะเป็นแผนที่เลย เป็นแผนที่ Google Map บอกเลยว่ารถเราอยู่ตรงไหนในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้คลิปนี้ก็กดดาวน์โหลดด้านมุมขวาบนตรงนี้ นะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ในกล่องนี้ เราก็เลือกดู อันนี้คือไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ที่อยู่ ในกล่องสีส้มตรงนี้ครับ เราก็แชร์จากไฟล์ที่ดาวน์โหลดในกล่องนี้ลงเข้าเครื่องเราอีกที คราวนี้เราก็ มีวิดีโอที่อยู่ในเครื่องเราแล้ว โอเค การใช้งานของตัวแอปพลิเคชัน mivue pro สำหรับตัวกล้อง ตัวนี้ครับ J756D นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ